สวัสดีนักเรียน วันนี้มาเรียนกับครูสุพจน์ในวิชาสุขศึกษานะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ เรียนเรื่อง ลักษณะอาการ เจ็บป่วย หรือว่า โรคนะครับ เวลาเราเป็นโรค นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมา เรียนวิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย นะครับ วันนี้คุณครูมีเพลงไม่ใช่เพลงครับ เป็นคลิป ความรู้เกี่ยวกับการดูแล ตนเองนะครับ ถ้าเราดูแลตนเอง ดีนะครับ เราก็จะไม่เจ็บป่วยง่ายๆนะครับ เดี๋ยว พร้อมแล้วนะครับ เราไป ฟังกันเลยครับ
ฮัลโหลมาโชกลับมาแล้ว สวัสดีครับน้องๆ น้องๆรู้ไหมว่าเด็กน่ารักน่ารักต้องรู้จักการดูแลตนเองฮัลโหลมาโชอยากให้น้องๆทุกๆคนน่ารักก็เลยจะมาบอกการดูแลตนเองกับน้องๆการดูแลตัวเองก็คือการปฏิบัติกิจกรรมเกี่ยวกับตนเองได้อย่างเรียบร้อยตามข้อต่อไปนี้ 1. แปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวด้วยตนเองอย่างถูกต้องและสะอาด 2. รับประทานอาหารด้วยตนเองโดยไม่ทำหกเลอะเทอะ และก็ไม่ควรให้ผู้ปกครองต้องเรียกเตือนให้รับประทานอาหาร 3. ดูแลรักษาเครื่องใช้ส่วนตัวและจัดของให้เป็นระเบียบเช่นเก็บรองเท้าเข้าที่ให้เรียบร้อยเมื่อใช้งานเสร็จ 4. แบ่งเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยตัวเองนะครับน้องๆอย่างเช่นรับประทานอาหารให้ตรงเวลาเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาแบ่งเวลาในการทำการบ้าน และควรออกกำลังกายด้วยนะครับ โอ้น้องๆจะเยี่ยมมากเลยถ้าน้องๆรู้จักดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วยด้วย ถ้าน้องๆเคยมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆน้องๆก็ควรดูแลตนเองโดยปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. บอกอาการเจ็บป่วยให้ผู้ปกครองทราบหรือถ้าเป็นที่โรงเรียนควรแจ้งให้คุณครูทราบนะครับน้องๆ 2. ถ้าน้องๆมีอาการไข้ตัวร้อนให้ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดหน้าและข้อพับต่างๆเพื่อลดความร้อนในร่างกายไงล่ะครับน้องๆข้อ 3 ก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้เพียงพอและข้อสุดท้ายที่ฮัลโลมาโชจะบอกก็คือถ้าอาการไม่ดีขึ้นควรรีบไปพบแพทย์เลยนะครับ น้องๆครับ การดูแลสุขภาพของตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะการดูแลสุขภาพของตนเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันการเจ็บป่วย โอ้โห น้องๆครับ การดูแลสุขภาพของตนเองไม่ให้เจ็บป่วย เราก็สามารถป้องกันได้หลายวิธีเลยนะครับ อย่างเช่น การนอนหลับให้เพียงพอ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และที่สำคัญก็คือ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย รู้อย่างนี้แล้ว น้องๆที่น่ารักก็ควรเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของตนเอง ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ ขอให้น้องๆแข็งแรงแบบฮัลโลมาโชทุกๆคน สวัสดีครับ ฮัลโหล
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการดูแลตนเองนะครับเพื่อไม่ให้เราป่วยง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราป่วยแล้วนะครับเราก็ต้องมีวิธีการปฏิบัติตน นะครับเมื่อมีอาการเจ็บป่วย นะอาการเจ็บป่วยบางอาการนะครับ นะหรือว่าบางโรค เราสามารถป้องกันได้ โดยการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย นะหรือว่า ฉีดวัคซีนป้องกันโรค นะและไม่ใช้ สิ่งของร่วมกับผู้ที่เป็นโรคด้วย นะและที่ขาดไม่ได้นะครับเพื่อการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับเราก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ เราอาจหลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยหรือ โรค ไม่ได้แต่เราสามารถดูแลตนเองในเบื้องต้นได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะเอาอาการ ที่เราพบเห็นบ่อยๆ นะมาให้นักเรียนได้ เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนเบื้องต้น อันแรกเลยคืออาการ ของ การมีไข้นะครับ นะถ้าเรามีไข้เนี่ยนะเราจะต้อง พักผ่อนให้มากๆนะครับแล้วก็ถ้าไข้สูง เราก็ต้อง ลดไข้โดยการ ใช้ผ้าชุบน้ำ อุ่น เช็ดให้ทั่วตัวเพื่อ ลดอุณหภูมิในร่างกายให้ลดลง นะครับเพราะว่าคนที่มีไข้สูงเนี่ย ก็อันตรายนะครับต่อไปมาดูข้อที่3นะครับแล้วถ้ามีไข้สูงมาก นะเราก็ควรที่จะไปกินยาลดไข้ด้วยนะครับพวกพาราเซตามอล 4. ถ้ารู้สึกหนาวสั่น เราก็ควรจะห่มผ้าหนาๆหรือว่าใส่เสื้อหนาๆ แล้วก็ควรดื่มน้ำอุ่นด้วย นะอันนี้ก็คือวิธีการ เบื้องต้นที่เราเวลาเรามีไข้นะครับเห็นไหมต้องมีการพักผ่อนเห็นไหมในรูปนะแล้วก็ การวัดไข้ นะแล้วก็ต้องเอายามาทานตรงนี้นะครับ ต่อไปอาการมีน้ำมูก ถ้าเรามีอาการมีน้ำมูกเราก็ควรนอนพักผ่อน แล้วก็ ถ้ามีอาการมาก ก็กินยาแก้แพ้ คลอเฟนิรามีน นะครับ เราจะอาการดีขึ้น นะแล้วก็ถ้าเกิดมีอาการคัดจมูก เราก็เอา น้ำมันหอมระเหย มาสูดดมได้นะครับเพื่อช่วยบรรเทาให้เราหายใจได้ คล่องขึ้นนะครับดูเด็กคนนี้นะครับโอ้น่าสงสารมากเลยน้ำมูกย้อยเลย นะ น่าสงสารนะครับน่าจะหายใจไม่ค่อยออก ครับอาการต่อไปนะครับเป็นอาการของท้องเสีย นะนักเรียน คงจะเคยท้องเสียกัน มาบ้างแล้วนะครับนะถ้าเราท้องเสียเนี่ยเราจะต้องดื่ม น้ำตาลผสมเกลือแร่ นะเพื่อช่วยทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียไปเพราะเวลาท้องเสียเราจะถ่ายบ่อย นะถ่าย มากกว่าปกติหรือว่า3ครั้งขึ้นไป นะเราก็เสียน้ำ ถ้าเสียมากๆอาจจะช็อกได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการ ทดแทน นะต่อไป นอนพักผ่อนมากๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่ ปรุงสุกสุกดิบๆนะเพราะว่าถ้าเราปรุงไม่สุกเนี่ยยังดิบอยู่มันก็จะมีพวก เชื้อโรคนะมีพยาธิ ก็ทำให้เราเนี่ย ป่วยนะท้องเสียได้ นะครับแล้วก็ถ้าเรา ท้องเสียแล้วเราก็ต้องกินอาหารที่มันอ่อนๆที่ย่อยง่ายๆก็อย่างเช่นข้าวต้ม นะเพราะว่าเราป่วยอยู่นะเราจะไปทานอาหารแบบปกติก็ไม่ได้ ต่อไปอาการปวดท้อง นะปวดท้องก็จะ ถ้ามีอาการแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่ามีลมในท้อง ก็ให้กินยาธาตุน้ำแดง ตากระต่ายบิน <laughs> ไม่ใช่นะครับ ครูพูดเล่นนะ จะเป็นตราไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ นะหรือยาธาตุน้ำขาว หรือว่ายาขับลมก็ได้ นะ ต่อไปถ้าเรา กินอาหารเราก็ไม่ควรจะกินอาหารที่มัน รส เผ็ดจัด หรือว่าพวกชากาแฟ โดยเฉพาะน้ำอัดลมนะครับ นะ เราไม่ควรดื่มเลยเพราะว่าน้ำอัดลมมันมีแก๊สใช่ไหมครับ นะโดยเฉพาะนักเรียนที่ท้องว่างถ้ากินน้ำอัดลมดื่มน้ำอัดลมเข้าไปนะ นักเรียนจะปวดท้องทันทีเลย นะเพราะฉะนั้นน้ำอัดลมไม่ควรที่จะดื่มนะครับ ข้อ3ถ้าปวดท้องใต้ลิ้นปี่ลิ้นปี่อยู่ไหนครับ ลิ้นปี่ก็อยู่ตรง นี้หน้าอกใช่ไหมครับลิ้นปี่จะอยู่ระหว่างกลางตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงที่เป็น หลุมๆตรงนี้ครับอยู่ระหว่างกลางนี้ หรือว่า โครงชายโครงด้านซ้ายนะครับก็ตรงนี้ นะชายโครงด้านซ้ายนะครับอาจเป็นโรคกระเพาะ นะถ้าเราปวด บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าเรา คิดว่าเราเป็นโรคกระเพาะเราก็กินยาลดกรด ก็จะอาการดีขึ้นนะครับจะบรรเทาขึ้น อาการต่อไปเป็นฟกช้ำ ถ้าเราโดนฟกช้ำเกิดจากการกระแทก แล้วก็เส้นเลือดฝอย ใต้ผิวหนังเรามัน แตกก็จะมีเลือดออกมาแต่มันเป็นแผลปิดเลือดก็จะอยู่ข้างในใต้ผิวหนังเรา นะ เรา ก็ รักษาโดยการใช้ ผ้าเย็น หรือน้ำแข็ง ประคบบริเวณที่ฟกช้ำ นะเส้นเลือดฝอยมันแตกเราก็ใช้ความเย็น นะเส้นเลือดฝอยมันก็จะหดตัวแล้วก็เลือดก็จะไม่ออกนะการบวมช้ำก็จะลดน้อยลง นะแต่ถ้านักเรียนไม่ใช้น้ำเย็นมันก็จะบวมปูดเลยเป็นลูกมะนาวเลย นะพอ หลังจาก24ชั่วโมง นะจากที่เราใช้น้ำเย็นนะ แล้วถ้าหลัง24ชั่วโมงต้องใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นน้ำประคบแล้วก็ขึงบริเวณที่ฟกช้ำ เพื่อให้เลือดเสีย นะครับที่มันช้ำอยู่นะ มันสลายตัว ครับทีนี้คุณครูก็เอา สีของการฟกช้ำมา ให้นักเรียนได้ เรียนรู้นะครับก็คืออันแรกเลยเมื่อนักเรียนโดนใหม่ๆก็จะทำไมครับ เป็นสีแดงก่อน นะเลือดมันออกก็เป็นสีแดงพอช่วงที่2ก็จะเป็นสีม่วงน้ำเงิน ช่วงที่3ก็จะ เริ่มเป็นสีเขียวแล้ว นะครับ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายก็เป็นสีเหลืองนี่อันนี้ใกล้จะหายแล้ว นะครับมันก็จะมี4 step ด้วยกัน ต่อไปอาการผื่นคันนะครับ ก็ อาการผื่นคันนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุ จากอาการผื่นคันเนี่ย มาจากไหน เมื่อเรารู้แล้วเราก็หลีกเลี่ยง นะอย่างเช่นในภาพนะครับคุณครูมาให้ภาพแรก นะเป็น ผื่นคันที่เกิดจาก แพ้อาหารทะเลนะครับ นะถ้าเรารู้ว่าเราแพ้อาหารทะเล เช่นแพ้กุ้ง เราก็ไม่ควรที่จะไปกินกุ้ง นะมันก็จะขึ้นแบบนี้อีกมันจะไม่มียารักษานะครับ นะเราแพ้อะไรอ่ะแพ้เกสรดอกไม้แบบนี้ นะถ้าเราโดนอีกเราก็เป็นอีกเพราะนั้น เราไม่อยากจะเป็นเราก็ต้องหลีกเลี่ยง นะรูปที่สองนะครับก็จะเป็นรูปของ คนที่เป็นผื่นคันแพ้ลมพิษ นะครับ ก็ เราก็ต้องรู้ว่าลมพิษเนี่ยเราเกิดจากอะไรแล้วเราก็หลีกเลี่ยง นะ ต่อไปข้อ2เราก็ไม่ควรเกานะครับถ้าเราเป็นขึ้นมาแล้วเพราะ ยิ่งคันนะจะทำให้คันแล้วก็เกิดแผลด้วย นะยิ่งเกาเหมือนลมพิษเนี่ยครูก็เคยเป็น นะมันคัน เราคันแล้วเราก็เกาเกาปุ๊บมันก็ลามมันก็ยิ่งเป็นผื่นเลย นะเป็นผื่นเดียวกันเลยเกา3ใช้น้ำเย็นประคบ นะครับแล้วก็ทายาแก้แพ้คัน นะมันก็จะช่วยบรรเทาเราได้ นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ความรู้ในวันนี้นะครับนะการดูแลตนเอง เวลาเราป่วยในเบื้องต้นนะครับเวลาเรามีอาการ ในเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องรู้จักดูแลตนเอง นะก็ วันนี้ก็ให้การบ้านนักเรียน ทำด้วยนะครับ ก็คือให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด ในหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับป.1 หน้า 85 ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 1 ไม่ต้องทำนะครับให้ทำข้อ 2 ใหญ่เลย แล้วก็ หน้า 86 ข้อ 3 ใหญ่ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบ หน้า 89 10 ข้อ นะครับนักเรียนมีเวลาว่างตอนไหนนักเรียนก็ ทำนะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับวันนี้ คุณครูไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ